พี่แพนยึดไลฟ์แล้วนะคะ เอ้า เราต้องเปลี่ยนชุดกันก่อนไม่ใช่หรอ เราไม่อ่านไลน์กรุ๊ปอ่ะ
พี่ตรงเวลามากเลยค่ะ
ฮะ
ค่ะพี่แพนเป็นมืออาชีพมากเลยค่ะ ตรงเวลาที่สุดเลย
พี่เป็น mentor ให้เลยดีกว่าเนาะดีไหมเพราะว่าไหนๆยังอยู่ในชุดนอนแล้วเนี่ย
ขอร้องได้ไหม หนูต้องปรับตรงไหนบ้างคะ
หนูต้องถอดผมออกก่อนค่ะตอนนี้ หนูต้องแกะกิ๊บออกให้หมดเลย
โอเคค่ะ
ค่ะ แล้วหนูต้องไปหาชุดมาใส่ด้วย
ชุดอะไรคะ
หนูมีชุดอะไรที่มันดูเป็นเรียบร้อยให้เห็นสัดส่วนหุ่นโอเคไหมคะ เสร็จหรือยังคะ
เออ
ระเบิดความมัน เวทีนี่เป็นของฉัน อ้าวแคมเปญนี้ให้ผ่านไหมคะ เลิศมากค่ะ เลิศมากค่ะ เย้ <laughs> น่ารักมากค่ะ
คือตอนนี้เราไปที่พันบ้านแล้วแต่หนูอยากให้ทุกคนเขาดาวหนึ่งล้านบาทไปกับพี่แพนเค้กได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เขาดาวหนึ่งล้านบาท
มาเร็วเขาดาวเห็นแต่คุณว่าไงคะ
เอ้ยสองหมื่นเจ็ด
ใกล้แล้ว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 
อีแบ
มาเร็วทำยอดกันแล้วค่ะ
น ทุกคน
ขอขอหัวใจดอกไม้จริงๆอ่ะวันนี้มากับสอง Product นะคะ มาเต็มๆต้องขอบคุณน้องด้วยนะคะ เพราะวันนี้ จิวเอส ที่เป็นแบบเมนนะคะ
เย้
พี่ต้องพูดว่าไงเป็นภาษาใต้แบบขอบคุณมากๆค่ะสำเนียง
ขอบขอบใจโบซูนะ
ฮะ
ขอบใจโบซู
ขอบใจโบซูแปลว่าอะไร
ทำไมชัดอย่างนั้นอ่ะพี่
ฮะ
ขอบคุณพวกเธออย่างเงี้ย
อ๋อขอบใจโบซู
เตมาช่วยกอด
แต่มาช่วยกอด
จิวเอส
จิวเอส
ไอ้น้องเพน
ให้น้องแพน
ปั่นพรึกอะไรแต่
ปันปรือกันแล้วแต่
ถ้ากินดี
ถ้ากินดี
กระบอกต่อ
ก็บอกต่อ
เจนนี่
เจนนี่
ช่วยจัง
ช่วยจังช่วยช่วยมากๆใช่ไหม
อ่ะ อ่ะอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ใช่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 พี่
อ๋อช่วยจัง ช่วยจังเลยนะ
เออ
เออขอบคุณนะคะขอบคุณเอ้ยแล้วขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ เอ้ย พี่แพนขอบคุณค่ะ ปรบมือกับพี่แพนหน่อยเล
ขอบคุณค่ะฝาก
ย
จี เอส ด้วยค่ะ